วันนี้นะคะเรามารู้จักวิธีการบอกปริมาณแล้วก็หน่วยวัดต่างๆในภาษาฝรั่งเศสกันค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ คลิปก่อนหน้านี้นะคะ เราพูดถึงการบอกปริมาณที่มันไม่ได้เฉพาะเจาะจง ทีนี้ถ้าเราจะเฉพาะเจาะจงลงไปว่าเป็น 1 ขวด 1 โหล 1 แก้วอะไรอย่างเงี้ยเราจะมีคำไหนให้ใช้บ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะคำที่1นะคะ une boîte de sardines แปลว่าปลากระป๋องนะคะปลาซาดีเนี่ย1กระป๋องนะคะ une boîte แปลว่ากระป๋องนะคะคำที่2นะคะ un pot de confiture ค่ะ un pot นะคะแปลว่ากระปุกนะคะก็คือconfiture ก็คือแยม1กระปุกนะคะในที่นี้นะขวัญยกตัวอย่างแค่ un une อะไรพวกนี้ก็คือหน่วยนับแค่1นะคะแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะคะอาจจะสมมติว่าฉันจะไปซื้อปลากระป๋อง2กระป๋องเนี้ยอาจจะใช้ deux trois quatre อะไรอย่างเงี้ยก็นับไปนะคะอันนี้จะยกตัวอย่างแค่1เท่านั้นนะคะต่อมา un sac de pommes de terre un sac de pommes de terre นะคะก็คือมันฝรั่ง1ถุงนะคะ un sac แปลว่าถุงนะคะแต่ว่าในที่ฝรั่งเศสเนี่ยมันจะเป็นถุงแบบเป็นถุงตะข่ายนะเป็นถุงแบบ1กิโล5กิโลอะไรอย่างเงี้ยนะคะต่อมานะคะ un paquet de farine un paquet de farine ก็คือแป้ง1ถุงนะคะถุงในที่นี้นะคะก็คือ paquet เนี่ยมันเป็นถุงแบบเป็นถุงกระดาษนะคะเหมือนถ้าใครเคยซื้อแป้งมาทำขนมนะคะจะเห็นไหมว่าบรรจุภัณฑ์ของแป้งเนี่ยมันจะเป็นแบบเป็นถุงกระดาษอะไม่ใช่ถุงพลาสติกนะคะถุงกระดาษแบบนี้นะคะเราเรียกว่า un paquet นะคะโอเคถัดมานะคะ une tablette de chocolat นะคะก็คือช็อกโกแลต1บาร์แบบเนี้ยนะคะคือปกติเวลาซื้อเราก็ไม่อาจจะไม่ได้ซื้อเป็นชิ้นเป็นอันนะเราจะซื้อเป็นแบบเป็นบาร์แบบนี้นะคะเขาเรียกว่า une tablette นะคะคือไม่รู้ว่าจะแปลภาษาไทยยังไงเหมือนกันนะคะถ้าเกิดเป็นแผ่นบาร์แบบนี้นะคะเราเรียกว่า une tablette นะคะโอเคถัดมานะคะ une tranche de jambon une tranche de jambon นะคะก็คือแฮม1ชิ้นนะคะ une tranche นะคะก็คือการสไลด์แบบบางๆนะคะไอแผ่นที่มันเป็นแผ่นบางๆที่สไลด์เนี่ยหมูสไลด์แฮมสไลด์อย่างเงี้ยเขาเรียก une tranche นะคะ jambon 1แผ่นนะคะถัดมานะคะ un morceau de fromage un morceau de fromage ก็คือเนยแข็ง1ชิ้นนะคะคำว่า morceau แปลว่าชิ้นแบบนี้นะคะ une douzaine d'œufs นะคะ une douzaine แปลว่าโหลนะคะไข่1โหลนะคะถ้าไข่เป็นรูปพหูพจน์จะอ่านออกเสียงว่าแบบนี้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นไข่1ฟองจะอ่านว่า un œuf un œuf นะคะ un part de pizza un part de pizza นะคะ un kilo de carottes un kilo de carottes ก็คือแครอท1กิโลนะคะ Un litre d'eau un litre d'eau ก็คือน้ำ1ลิตรนะคะ Une bouteille de vin une bouteille de vin นะคะ ก็คือไวน์1ขวดนะคะ อันนี้เป็นการบอกปริมาตรวัดเนาะก็คือปกตินะคะ ถ้าเราสังเกตนะ พวกน้ำอันเนี้ยแล้วก็ไวน์เนี่ยเป็นคำนามที่นับไม่ได้นะคะ ทีนี้ถ้าเราอยากจะทำให้มันวัดได้นะคะ ก็คือใส่หน่วยวัดให้มันนะคะ อย่างเช่น un litre d'eau เงี้ยน้ำ1ลิตรนะคะ มันก็กลายเป็นวัดได้แล้ว แล้วข้อสังเกตก็คือว่าเราจะไม่ได้ใช้ l'article partitif นะคะ เราจะไม่พูดว่า un litre de l'eau อะไรเงี้ยไม่พูดนะคะ เราจะใช้ de นะคะ หรือว่า d apostrophe ในกรณีที่คำนั้นขึ้นต้นด้วยสระนะคะ อย่างเช่น un litre d'eau นอกจากนี้นะคะก็ยังมี adverb นะคะที่ใช้ในการบอกปริมาณ เช่นเดียวกันนะคะ adverb เหล่านี้นะจะไม่ใช้กับ l'article partitif นะคะ จะใช้กับบุพบท de หรือ d apostrophe นะคะ มาดูตัวอย่างประโยคกัน Je voudrais un peu de sucre ฉันต้องการน้ำตาลเล็กน้อยนะคะ un peu แปลว่าเล็กน้อยนิดหน่อยนะคะ เราจะใช้ un peu de นะคะ un peu de sucre ไม่ใช้ du ไม่ใช้ l'article partitif นะคะ อันนี้เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ un peu แปลว่าเล็กน้อยนะ คำถัดมา J'ai assez de légumes J'ai assez de légumes ฉันมี ผักเนี่ยเพียงพอนะคะคำว่า assez เนี่ยแปลว่าเพียงพอนะคะ เห็นไหมว่า assez de นะมา J'ai beaucoup d'eau J'ai beaucoup d'eau ฉันมีน้ำเยอะนะคะเยอะเยอะแยะมากมายนะคะ เห็นไหมว่า beaucoup แล้วก็ตามด้วยอันนี้ d apostrophe เพราะว่า o เนี่ยมันขึ้นต้นด้วยสระนะคะ ถัดมานะคะ Je mange trop de viande Je mange trop de viande ฉันเนี่ยกินเนื้อสัตว์เนี่ยมากเกินไป trop เนี่ยจะใช้ในกรณีที่แบบมากมากเกินความพอดีอะค่ะในเชิง negative นะมากแบบมากมันมากเกินไป ฉันกินเนื้อสัตว์เนี่ยมากเกินไปนะคะ เห็นไหมเราใช้ trop de เนาะเราไม่ใช้ trop du หรือว่า de la อะไรเงี้ยไม่ใช้ l'article partitif นะคะ ตามด้วย de หรือ d apostrophe ได้เลยนะ โอเค ประมาณนี้นะคะค่ะก็เอาไปลองใช้กันดูนะคะ วิธีการบอกปริมาณต่างๆเนาะเป็นสิ่งที่เราใช้บ่อยมากๆในชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะบรรดาแม่บ้านที่ต้องไปจ่ายตลาดไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะรับรองได้ใช้แน่นอนนะคะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ Au revoir.